เราปลูกนาคราชด่างขาวกับนาคราชเขียวนะคะ
ปลูกผีเสื้อราตรีในขวดครึ่งขวดแบบนี้นะคะเป็นขวดน้ำอัดลมครึ่ง
ไว้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมาชมนี่เลยนะคะ ที่เราปลูก นาคราชไว้นะคะ ปลูกนาคราชไว้ในขวดน้ำอัดลมครึ่งขวดแบบนี้นะคะ แล้วผ่าครึ่งขวดแบบนี้ไว้นะคะ แล้วปลูกแบบผสมนะคะ เราเอานาคราชด่างขาวนะคะ กับนาคราชเขียวมาปลูกรวมกันนะคะ ที่เราบอกว่าเราทำเป็นช่อดอกไม้ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นช่อ เป็นช่อที่เราทำไว้แล้วเราก็เอาต้นนาคราชนี่แหละค่ะนาคราชว่านนาคราชนะคะ มาปลูกไว้ในขวดน้ำแบบนี้ แล้วก็ทำที่แฝงเก๋ๆน่ารักนะคะเราจะไปห้อยมุมไหนเขาก็จะสวยค่ะเพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เขา ติดแล้วนะคะรากติดแล้ว เพราะว่าว่านนาคราชนะคะ ปลูกง่ายนะคะ ปลูกในดินประเภทไหนเขาก็อยู่ได้ค่ะ อยู่ได้ง่ายง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็รอดง่ายมากค่ะ ตอนนี้นะคะเขา สวยงามมากเลยค่ะกำลังงามนะคะ ทุกต้นเลยนะคะ ทุกกิ่งนะคะ ที่เรามาปลูกไว้รวมกันแบบนี้ค่ะ สวยงามมากจริงๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ มาดูความสวยงามของเขาเลยนะคะ เพื่อนๆคะแล้วเราก็มาดูผีเสื้อราตรีของเราต่อเลยนะคะ เราก็ปลูกไว้ในขวดน้ำครึ่งขวดแบบนี้เหมือนกันนะคะ คล้ายๆกับปลูกนาคราชแบบนี้นะคะ นาคราชกำลังงามมากเลยค่ะ ชอบมากเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะเขาแมทกับขวดได้ดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ขวดทรงเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นขวด แฟนต้านะคะ เราก็ปลูกผีเสื้อราตรีไว้แบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็งามนะคะ งามมากเลยนะคะ พื้นที่เล็กๆนะคะ เขาก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะเราก็แต่งเขาด้วยดอกไม้ขวดน้ำแบบนี้นะคะ เราก็จะได้มุมสวยๆซึ่งเป็นขวดน้ำประเภทเดียวกันนะคะ แล้วปลูกนาคราชปลูกผีเสื้อราตรีปลูก กุหลาบหินนะคะ หรือไม่ก็ปลูกออมชมพู ปลูกพลูด่าง หรือปลูกอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะลงในขวดน้ำเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ ครึ่งขวดแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นขวดน้ำครึ่งขวด ถ้าเราตัดในลักษณะเดียวกัน แล้วก็พ่นสีคล้าย ๆ กันนะคะ แล้วก็มาห้อยเรียงกันเป็นระดับสูงบ้างต่ำบ้างนะคะ แล้วก็เรียงกันยาวๆนะคะ ก็จะได้อีกมุมที่สวยและน่ารักมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญก็คือประหยัดพื้นที่นะคะ ประหยัดพื้นที่แล้วเราก็ ประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยเลยละค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อกระถางนะคะ เราเอาขวดน้ำที่เรามีอยู่ที่บ้านเราเลยเลยค่ะ มาทำเป็นกระถางเก๋ๆน่ารักนะคะ แล้วก็หาดอกไม้ต้นไม้น่ารักน่ารักของเราที่อยู่ในสวนนะคะ มาปลูกในนี้นะคะ แล้วก็ใช้ขวดพลาสติกให้เป็นประโยชน์สูงสุดค่ะ เพราะว่าขวดน้ำพลาสติกนะคะ ระยะเวลาในการย่อยสลายใช้เวลาที่ยาวนานมากค่ะ เราก็จะได้มุมสวยๆแบบนี้เลยนะคะค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้เราก็มาอัปเดตให้ดูนะคะว่า ที่เราปลูกไว้ในขวดน้ำนาคราชนะคะ ว่านนาคราชนะคะ แล้วก็นาคแล้วก็ผีเสื้อราตรีนะคะ ปลูกแบบนี้ก็สวยนะคะ เราใช้ขวดลักษณะเดียวกันนะคะ ปลูกในแนวเดียวกัน แล้วก็ห้อยเรียงกันไว้แบบนี้จะสวยงามมากเลยแหละค่ะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วนะคะ ว่าเขาเจริญเติบโตได้ดีค่ะในพื้นที่น้อย ถ้าเราดูแลเขาดีเขาก็จะงอกงามให้เราได้เชยชมเลยแหละค่ะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ